สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อากาศดีนะ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน 4 ตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่คุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เป็นเวลา 9:34 น.นะครับ อากาศดีมานั่งหน้าบ้าน นั่งหลังบ้าน ก็ว่าจะตรวจ ATK สักทีหนึ่ง <laughs> หลังจากที่ มี activity อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็คิดว่าจะตรวจ ATK แล้วไหนๆจะตรวจ ATK แล้วก็เลยจะสอนเพื่อนๆดู ATK แล้วก็เรามาลุ้นผลไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น ATK แบบ nasal swab นะครับ nasal swab ก็คือว่าแหย่เข้าไปไม่ลึก แหย่ไปในโพรงจมูกด้านหน้าเนี่ย ถ้าติดโควิดก็รู้แล้ว นะครับ แล้วก็ การตรวจ ATK เนี่ยเพื่อนๆต้องรู้นะว่า มันมีการตรวจตั้งหลายแบบนะ มีการเก็บจากน้ำลายก็มีนะครับ มีการเก็บจาก nasal ก็มี มีการเก็บจาก nasopharyngeal คือแหย่เข้าไปลึกๆเลยก็มีนะครับ อันนี้ผมใช้แบบ nasal swab นะครับ แหย่เข้าไปแค่ 2 เซนก็รู้เรื่องละนะครับ ในชุดเนี่ยมันก็จะมีไม้ swab นะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับ น้ำยาซึ่งเขาก็จะมีที่ให้เก็บ อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัว เนี่ยซึ่งเราจะดูว่ามันกี่ขีดกันนะ ในวันนี้เรามาลุ้นผลพร้อมกันนะ โอเค อันดับแรก เราเปิดขวดนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำยาเนี่ยนะครับ เทใส่ ในหลอดทดลองของเรานะ เทใส่หลอดทดลอง โอเค ทุกอย่างเนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วต้องทิ้งในที่ sterile นะครับ เพื่อนๆอย่าไปทิ้งมั่วซั่วไม่ได้นะ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะ ต่อมาเราก็แกะ ไม้ swab นะครับ ไม้ swab มันจะมีด้านที่เป็น สำลีกับด้านที่เป็นแท่งไม้ธรรมดา ให้เราฉีกจากด้านแท่งไม้ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราต้องใช้มือจับ นี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะ ผมเก็บ nasal swab นะ ถ้าจะเก็บ nasopharyngeal มันจะแหย่ค่อนข้างลึกนะครับ วิธีแหย่ก็คืออาจจะบอกสอนไปเลยวิธีเก็บ nasopharyngeal คือต้องเงยหน้านิดนึง นะครับ แหย่เข้าไปในจมูกแล้วก็ยกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปนะ อันนี้ถ้าแหย่ลึกๆไม่ได้แหย่ไปอย่างเงี้ยนะฮะ แหย่ลึกๆ หมุน แต่ผมไม่เอานะ ผมเอาแค่ nasal ก็พอ นะครับ หมุนสัก5รอบนะ ขึ้นไปจมูกสองข้าง หมุน5รอบ จักรจี้ โอเค เก็บทั้งสองฝั่งก็ดีนะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็เอามาใส่น้ำยาเว้ยน้ำตาร่วง เอามาใส่ไปในน้ำยา ปั๊บ หมุนในน้ำยานี่10รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก่อนที่จะเอาไม้ขึ้นนะครับเพื่อนๆ จะต้องบีบนะ บีบให้น้ำยาเนี่ยสัมผัสกับแท่งไม้เนี่ยเห็นไหม บีบให้มันสัมผัสกันนะ แล้วก็หมุนไปนะ ก่อนที่จะดึงขึ้นให้บีบนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปปึ๊บ เพื่อเอาของมาให้หมดนะ เก็บไอ้พวกแอนติเจนนะถ้ามีนะเก็บมาให้หมดนะครับ ถ้าทำให้คนอื่นต้องใส่ถุงมือด้วยนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วการทิ้งของเนี่ยนะครับ ต้องทิ้งให้ sterile นะ ทิ้งให้ sterile นะครับ โอเค ปิดฝา เอาละทีนี้แหละลุ้นละลุ้นละ <laughs> ลุ้นละ นะครับ อันนี้ก็คือ บาร์ที่เอาไว้หยดสารนะ มันจะมี2ช่องนะครับ2ช่อง อันนี้คือช่องที่เราหยดสารใส่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือดูผล การดูผลเนี่ยมันจะมีตัว T กับตัว C ถ้าขึ้นแต่ตัว C ก็แปลว่าเราไม่ติดเชื้อนะครับ คือ control ถ้าขึ้นแต่ตัว T แปลว่าเสียนะครับ ถ้าขึ้นแต่ตัว T เนี่ยแปลว่าเสียนะ test นี้ใช้ไม่ได้ ถ้าคนที่ติดก็จะต้องขึ้นทั้ง C และ T นะครับ เอาล่ะ หยดนะ หยด หยด หยดอย่างนี้ 1 2 3เอาสัก 4-5 หยดนะ 4 5 เอาละ เอา 5 หยด 5 หยด จริงๆเนี่ยพอหยดไปเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าน้ำเนี่ยมันเคลื่อนที่ น้ำเนี่ยมันจะเริ่มเคลื่อนที่ใช่ไหม ถ้าคนที่ติดนะ จริงๆเนี่ยพอเคลื่อนไปถึงตัว T เนี่ยมันก็เห็นแล้วนะ มันจะเริ่มเห็นรอยจางๆแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เรามาลุ้นกันว่ายังไงนะ น้ำมันจะเริ่มเคลื่อนที่นะฮะ น้ำจะเริ่มเคลื่อนที่นะครับ เนี่ย อันนี้เห็นเลย เห็นจางๆที่ตัว C ละ แต่ตัว T ไม่เห็น เห็นจางๆที่ตัว C ละ เดี๋ยวปิว เดี๋ยวปิว เพื่อนๆดู เห็นไหม เห็นไหม เห็นจางๆ เห็นที่ตัว C แล้ว แป๊บเดียวเอง ไม่ต้องจริงๆ ไม่ต้องถึง 15 นาทีก็พอรู้ผลละ แต่จะเอาชัวร์เนี่ยก็ต้องเอา 15 นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำมันเคลื่อนผ่านไปเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อที่ได้มาตรฐานนะ ไอตัว T เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นมาให้เราเห็นแล้ว ตัว T เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเห็น เห็นเป็นขีดจางๆ พอรอไปสักพักหนึ่ง นะ มันจะเข้มขึ้น เข้มขึ้น แล้วพอน้ำผ่านตัว C ไปเนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้นทั้งตัว T และตัว C นะครับ ถือรออีกสักครู่หนึ่ง เอาให้มันชัวร์ ให้มันชัวร์ แต่ตอนนี้พอเห็นได้แล้วว่ามันขึ้นขีดเดียวตรงตัว C นะครับ ตัว T ไม่ขึ้น เห็นไหม ขึ้นขีดเดียว เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งก็ได้ ทุกอย่างนะเพื่อนๆนะ จะต้องเก็บ ให้มัน มิดชิดนะ แล้วเวลาทิ้งเนี่ย เราควรจะทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะครับ ทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะ เพราะว่า ถังขยะทั่วไปเนี่ย เราไม่ควรจะไปทิ้งไอ้พวกการเก็บตัวอย่างตรวจพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะฮะ ถ้าที่บ้านไม่มีถังขยะติดเชื้อแล้วก็ ผูกแล้วแปะไว้หน่อยละกันให้คนที่เก็บขยะเนี่ยเขารู้นะครับ ขีดเดียว ชัดเจน โอเคนะครับ จริงๆถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะมันก็15 นาทีดูผลนะฮะ15 นาทีแปลผล ถ้าเกิดว่าไม่ติดมันก็คือขึ้นขีดเดียวอย่างนี้แหละตัว C ขีดเดียว ถ้าติดจะขึ้น2ขีดทั้ง C และ T ถ้าขึ้น T อันเดียว เทสนั้นเสียนะครับไม่จริงนะครับ โอเคนะเพื่อนๆวันนี้ผมยัง1ขีดอยู่นะครับ ก็ วันนี้เก็บตัวอย่างตรวจให้ดูทำให้ดูเองเลยนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ